สบายดีเนาะไปเด้กินด้มาของเราเนาะที่านที่ห่าไให่ไอ้โตโตเนาะจัดเมนูพิเศษต่งกินเนาะเ็ด้วยีมือของประเด็รสชาติกรดใหเดินแ่บซีมาก่อนเลอน้ายเนาะ้มก้ยัไงเนาะคือไอ้ไปเทปเห็นไดงไงมุกฮอนมุกอนใส่ใบใส่ปีล้วยโอเคมุกฮอนท่านไม่ไท่เนาะเออมุกฮอนเนา เขาเอิ้นตัวหอนขึ้นกันตัวหอนตัวมินนี่แหละเดี๋ยวอ่าเมาสิเปย์ตัดไปตอนกำลังเห็ดเลยเนาะว่าท่านเดี่ยวของของเราคุณไปตัดไปเบื้องของเราเนาะเบื้องสองเบื้องสองไอ้โตโตเนาะวิธีการเห็ดกันยังกิ่นเราเห็ดยังมาไว้โตโต้นาดเห็ดหันป่าน้ำปลาแน่นอนแซ่บเยอะโบมีตีจะมาดื้อกินให้เบื้องตีตีเนี่ยโบมีเลยเนี่ยของแพงแซ่บแซบยังพาไปแซ่บเข้าซีมก่อนนะยังว่าแซ่บ เยเปืือนี่หนึกูดีเลยกูดีเรอ้ขอเบื่อป่ะแล้วันขมแบบขมคุณชมนิดหนึ่งนะแซบซีดล้นหวานรู้แล้วซตุนเนี่ยอ่อกหนึมหวานตุนนมวานใส่ไวน์ตย๋นตม๋นตก๋นตกินตุ๋นตุ๋นตนเุ๋นตนตุ๋นตุ๋นนยนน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 ม No. นี่นอคือเมนูใหนตัวๆได้เห็นเนาะมีทั้งม่าแซ่บๆหน้าวันี้เลมโบบตุ่ยเห็นไหมมันไปตัวนี้เลมโบสมคขือบรรยากาศทืห่านคลอยไปดีเนาะวาแต่เอฟซีเขาได้วางเขามาหายเป็นอะไรนอกที่หานคอยด์พดีน่เาจะกินเห็เบิงเนาะเมนูเนาบไม่เห็นก็ไม่เห็นแซ่บๆเน่ เรากำลังเคยกินคางแหลกไม่ได้เห็นเคยเห็นแต่บาบพเคยกินหลักโลซานการันตีเลยเรืนะคางแหลกกระหูเสื้อวัดแสบเลย่องสองสองคางซองกระเสบพื้นเก่าอีู่ตามแสบอีกโลซานคือคือยังลคยมีกระแส็บเคยที่ซังกับหรือเปล่าใช่น้องเนาะโอ้ให้มันมีกระดูกตัเดียวจะง่ายดับตอนอะซะ

ตู้ทึกนางแม่แมกินตอนทยนถึงนางค่ะค่ะนางออนออนนุ่เหมือนก็ให้ดิซือนางเหนไหมนางยืนยันก็จะมีก้างมีกระดูกไหมหนูอะ่ข้างไหนบุร้านเขาจ้ำอ่ะครับมันเเห็นไหมอืมนหก่ใใไหมฮะ ไงไก่แสบไหมแสกแสบอันนี like> ้ใจกรจบเจเป็นเพ่งแจ่ว่าลองเพ่งกมไก่เหรอะจาะว่ากคุ้นๆเดี๋ยวนะไปนี่แหละจะเบื่อแห้งเนหันเดียวนี้กินด้กินได้เพลงร้ายเหรอวะเพ่งกไก่ จะลองหมูน่องหมูหมูตบหมูตบอหวานเ้ยใจาเลยหอมแค่ไนเนี่ยแล้น่ตอนนี้เราจะสีบต้มไก่บางทเราสีเป็กหน่อยบางีน็นอยไม่จางด้วยน้ำดิดีมเลย นาะเอเดมหมูจำเจล้อแบเยโมิดบังโมฟิดบังเลยอ่าโมฟิดบังมันคืนึ่งส้มบังเนาคนหนึ่งสมบังเลยวัน้มีแตู่ดุมีผู้เก่าอ่ะสบ เอ้สมหวังมป่าสมหวังก็เป็นก็เป็นกระสือร้านขายอุปกรณ์ไอทีอยู่ปา่าสิแม่นอาหารไายขนาดนี้ไก่อะไรสมหวังโอบีเหรอ่สมหวังโอเบอโอ้ประโมนในเขาเลยอยู่เลยนดว่ขนาดพวกเอ่อแรปเปอร์วิ่งยังรถเมล์เกียงไกเป็นยังแล้วเขมังห่อ หรืเขามากรับใจได้เมกงไก่ชีวิตกูมเขามกงไก่ฮะก็เบใจจะดนป้องสบปิดจะไดวะเอาจิตผสมยานไปว่าอะไรอะไรอื่นจะลงตอนี้มันคลองแงขก้องหรอม่รับสิบมไก่แยบแยบไปใบปะใุ่ะงเยอกินแล้วอรมณ์ดีเนาะ นิมเปอร์เดี่แล่บะดังจไปดินแบงฮะบะดังไปงดินบบงมาล่างไปดินแบงเจ้ามันแบบมีแห้งเลยจ้า <c oughs> ด่างวะแน่น <c oughs> งั้นน้าวที่เจ้าด่างเป็นใบแห้งเหมือนใบสดเหมือนหมกมันอย,ยนู่จะนอนนะฮะจิ๊กอ,อ,อ้ออันหยาบกินขเขาต่อ,อยนอนยังถาบจูนนบ่นันเพื่อนลงมาเน,นาะจู่นันเพิ่นยัง เรียมโตูดีลาอยู่เนาะโอเคจะเป็นเห็ดอีสังโบจังกัะพวกกันเลยเราจะเจอกันตอนตอนที่จูนนันลงใหม่ยัามาให้หลงเลอจ้าเนาะไกล้ปอมมีมาแห้งไซสไซสดูดดืมดไซสา่าเ่าได้ไม่ถูกอ่ะใกล้ขูดใกล้ดาบแซมพักมอน้าน้าเ็นัวใจมอเพชรอีกคนอะไรพักเลย พีได้กินเม็พได้กินเม็ดไปนปกินฮอนวะฮอนฮ้อนฮอนอันนเป็นโลกตรงนี้นอนเาเบิ้งเจ้าซัดปลาแลเ่งกินคือฮ้อนั่งหน่อยวะ่อยมูกินปลาจนั่งใหญ่กินกได้อยู่ะกินได้แซอยูะยังคือยู่ทางแรกที่กินกันนี่ กินเีคนแขงแรงกันเอาไ่เคยกินเพียงตอนทอดเล่นออกก็ได้คำามเนี่ยลาบเน่ยมันขูดหัวอีกเลยลาบ่ไห เนาะตีเจมเพิ่นซ่วงในที่เจมโ่ปากกูตีงไว้เป็นไงกูเป็นาเว็นตีงเนี่ยมาเด้เดือมร้าน้ได้ขวตั้งซื้อเลยวะตั้งซื้อเลยวะบักทรงเรียงหรบักชิกแซกชิกแซงสาเข้ามาเกียร์ไมงเขียวใส่ักทรงเรียงดิเร่องกโเว่นบอแม่บโอเว่นแ่รองบากัตปลาเจม ลองราบอกปลาสัตว์ใส่เอาปะเเป็นลอกราบอกไม่หรอน้อหวนหอนอนบอโอ้หอนมีชีดแห้งในเพียงเดียวน้อยเนาะห้าจเบก็น้อยบาราต้องน้องแดงตังแดองดองดึงดองด่งดึงดงดังเรื่องล่างจากเ้ากินขาวอีมแมนชิออเดินไปบอลพากนอกเลายห้องะ จอไปทั่วคอนเสิร์ตอยู่แบ็กแมนเมอแองคลองเจ้าจังชายเบื้องรังคอนเสิร์ตแบบคมสัตว์ลึกชาเบืองสุดสีไทยของพ่อนไปดีเข้าวไทยกับกล่องเข้าวไม่ว่าใส่เนาะแล้วอย่างสีไทยเปิดถุงเนาะดูแบ็กแมนเนาะเดี๋ยวเจอกันขอบใจที่ตามเนาะบ๊ายบาย